So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้มีของที่น่าสนใจมากๆและใช่ครับอันนี้คือ เอ่อรูปปั้นจะเรียกว่ารูปปั้นดีไหมคือผมผมได้ของมาจาก pubg ซึ่งซึ่งผมมีคลิป แยกอยู่อีกคลิปหนึ่งนะแต่ยังไม่ได้ตัดนะก็เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการ unboxing ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่า สวยมากสวยแบบ สวยเลยคือ beautiful แต่นั่นแหละไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักก็คือผมเอามาเพื่อที่จะขอพรฮะ วันนี้เป็นวันที่ ผมอยากได้ของชิ้นนี้มากๆซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะเพราะผมหมายถึงอะไรแล้วใครก็ชวนอะไรนักหนาอ่ะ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  ว่า
KappaBoi ครับเล่น
เล่น
<laughs> อ๋อเล่นหรือเปล่ายังไม่เล่นยังไม่เล่น
อ๋อ
จะถามว่าสุ่มหรือเปล่าหรือยังไง
จะไปสุ่ม จะไปสุ่มสกาวไปสุ่มสกาว
ใช่จะสุ่มปากกา ก็นั่นแหละนะฮะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้แหละคือผมอยากได้มากๆสำหรับเซตนี้นะคืออยากได้มากสกาเนี่ยคือโคตรสวยสวยไม่เท่าไหร่มี on hit effect ด้วยอ่ะแต่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงยังไม่เห็นนะ แต่คือสวยมาก <laughs> อยากได้จังเลยส่วนชุดนะฮะ พี เอ็ม จี ซี เอ่อก็ก็ก็เก๋ดีก็เท่ดีนะ ด้านหน้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้านหลังก็โอเคเก๋ดีแล้วก็มีอัคนะครับก็โอเคมีตัวรถใช้ได้ไม่ได้หวือมากกระทะแม่ เครื่องบิน โอเคโอเคโอเค ร่มสวยดีแล้วก็ชุด จำสูตรเหรอก็โอเคแล้วก็หมวกของเขานะครับและที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแต่ไฮไลท์เลยก็คือปืนสกาที่อยากได้ อย่างดีนะครับที่มันราคาแค่สามร้อยหกสิบ ยู ซี สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกัน เอาฉันกด skip ready อันนี้คือการันตี มันการันตีของ ม่วงเหรอ คืออะไร Open การันตี epic item open guarantee legendary item อ๋อในแต่ละระดับก็การันตีของต่างกันไปโอเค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  อ๋อได้ไหมนะครับ มามา มามามาขอขอขอนะขอนะขอร้องละขอร้องละนะ ขอร้องนะ เอาหน้าถูแล้วเนี่ยขอร้องละ PUBG สกานะ นี่จะเป็นกระบอกนี่จะเป็นของแดงชิ้นเดียวที่ขอจริงๆเลย นะ รอบที่สาม อี รอบที่สามแล้วนะ ขอร้องละ เออขยะหรือจะลองแบบ skip ดี ฮะ skip ดีไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินใส่หูฟังอยู่ ฮะ skip เหรออ๋อโอเค ทุกวันนี้ผมเราก็เริ่มจะหลอนไปทุกทีแล้ว เอ่อ ขอของแดง ไม่ใช่ ขยะ หรือไม่ skip ดีวะอ่าแถมให้อีกสามรอบเลย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ skip ไม่ skip ไม่ skip อ๋อ อยู่ๆก็หมดไปประมาณเก้ารอบแล้วเหลือมา สามพัน ยู ซี ไม่มีวี่แววของของชมพูหรือของแดงเลยนะเนี่ย ที่ได้มาคือการันตีนะ โอ้แม่เจ้า อยากได้สกา ชุดแดง อ้าว โอเคชุดแดงแต่อยากได้สกามากกว่า <laughs> เริ่มมา ห้าพัน ยู ซี ตอนนี้เหลือ เก้าร้อย ผมว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องเติมเพิ่มแล้วแหละคชิงคชิง ได้ชุดมามันดีนะมันดีมันดีผมไม่ปฏิเสธเลยเรื่องเนี้ย แต่แบบและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ เออ เออโอเค อยู่ๆก็เสียเงินไปที่เรียบร้อย <laughs> ขอร้องละเติมมาสักขนาดนี้แล้ว ออกเถอะนะสกาปืนอัก โอเคอย่างน้อยก็ได้อะไรมาแต่ ขอสกา สกา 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 โถย ขอละกันเถอะนะ โอ้โหไม่ใช่อีกยังไม่มาว่ะ ยังไม่มาว่ะ ยังไม่มา ห้าพัน ยู ซี แล้ว ห้าพัน ยู ซี แล้ว ห้าพัน ยู ซี แล้ว โอเค โอเคยังไม่มายังไม่มา ห้าพัน ยู ซี แล้วนะ ห้าพัน ยู ซี แล้วนะอุ้ยแล้วดีก็หนักด้วย ห้าพัน ยู ซี แล้วนะ ห้าพัน ยู ซี แล้วนะหรือต้องเอาอะไรมาถวายไปเนี่ยฮะ อ่าโอเคมาต่อกันมาต่อกันอ่า เครียดเลยไม่ คือถ้าได้ชุดผมจบไปนานเอ้ยถ้าเกิดได้ปืนคือผมจบไปนานแล้วนั้นเนี่ยแต่ได้ชุดแทนเหรอ โอ้โหตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้กี่ ยู ซี ละ หกพัน ยู ซี ละ rate rate ปืนมันเท่าไหร่อ่ะมันก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันหมดอ่ะ ขอเถอะทุ่มสุดตัวสักขนาดนี้ โอ้ ออกเถอะ นะ โอ้ ปวดหัว ปวดกระบาล ถามจริง โอ้ no ต้องไม่ใช่อย่างงี้ต้องไม่ใช่อย่างงี้ แปดพัน ยู ซี แล้ว ยังไม่เห็นวี่แวว ของปืน โอ้ผมมาเป็นหมื่นผมหมดเป็นหมื่นแน่เลยกับปืนกระบอกเนี่ย ขอร้องล่ะ อ๋อ ต่อ อือหือ อือหือ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลย เลดนี่คือสุดสุดไปเลยแบบ อยากได้ อยากได้ เออ ไป ไป skip แม่งเลยโอ้โหของซ้ำล้วนๆ skip เออ skip เออ skip เออ ทำไม skip มันดักจังวะ skip อีกสักรอบ โอ้ ยับเยิน อ้ายอยากจะร้องไห้ดังๆเป็นภาษา ฝรั่งเศส โอ้โหปืน ไม่ออกเลยอ่ะ ผมไม่รู้คนอื่นดิคือแบบ มีพี่ผมเขาสุ่มใน เก้าพัน ก็ได้แล้วทำไมผมดวงไม่ดีเลยบ้างวะผมผมก็คิดว่าล่าสุดผมก็ไปทำบุญมาแล้วนะ คืออะไรวะเนี่ย คือเศร้ามากเลยผมแบบ เศร้าสุดๆไปเลยแบบจะร้องไห้แล้วอะ ทำไมมีแต่คนดวงดีวะ โอ้ทำไมผมแม่ง ดวงดีอะไรอย่างนี้วะเนี่ยแม่งชีวิตโคตรบัดซบ ผมให้งบอีกแค่ หกรอบ แล้วมันก็จะกลายเป็นหมื่นสาม ยู ซี ที่ผมไม่ได้ปืนที่ผมต้องการ และนั่นแหละคือแล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับมาสุ่มใหม่ตอน อาร์ พี ซีซั่นหน้าในกันจะได้คะแนน อาร์ พี ด้วย ไม่ใช่อะไรนะจะได้คะแนน อาร์ พี ด้วย รอบที่สอง ของแดงชิ้นเดียวเองอะ คือ เกินไปไหมอ่ะ ผมว่ามันเกินไปอ่ะ ของแดงชิ้นเดียวเองอะอยากได้อยากได้ปืน ทำไมผมซวยอย่างงี้วะเนี่ย ชิ้นที่สี่ โอ้สุดยอด ดวงของผมนี่มันสุดยอดจริงๆห้า อ๋อ แล้วก็ พอละ รอบท้ายละพอละไม่ไหวละ แม่งเกินไป เองเองไม่ช่วยเลยนะหืม เองไม่คิดจะช่วยเลยเหรอ คือ เอง เองไม่เองเอง พอกันที พอละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู ซี พร้อมกับความว่างเปล่าจริงๆก็ได้ชุดมาแหละ แต่อยากได้ปืนไงประเด็น เข้าใจความหมายไหมแบบดี อ้ายต้องการปืน เอาง่ายๆนะ คลิปเนี้ยผมหมดไปประมาณ ห้าพัน บาท แล้วไม่ได้เลยเลย ใช่ ไม่ได้อะไรเลย หัวจะปวดอะไรครับเนี่ย ผมไปดูของคนอื่นไปแล้ว ผมผมอยากได้มากเลย แต่ถึงแม้ได้มาผมก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น เพราะผมมีเนี่ยฮาโลวีน แต่ถึงแม้อย่างนั้นก็เถอะมันก็เป็นสกาที่น่าสะสมมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะอย่างน้อยมันก็มันมี คิว Effect หรือว่ากล่องศพอะนะ แต่อยากได้ <sighs> เองเองไม่คิดจะช่วยจริงๆเลยเนี่ยเองเนี่ย กลับไปอยู่ในกล่องดีไหมเนี่ย โอ้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเซ็งเศร้าแม่งเอ้ยชีวิตบัดซบ